อัญญาผู้ค้นพบความสุขที่แท้จริง ในหมู่บ้านที่คึกคัก มีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่ออัญญา เธอชอบวิ่งเล่นและสำรวจสิ่งต่างๆ รอบตัวเสมอ แต่ไม่ว่าจะเจออะไร เธอก็ยังรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไป วันหนึ่ง อัญญาวิ่งไปถึงชายป่าที่เงียบสงบ ที่นั่นเธอเห็นวัดเล็กๆ แห่งหนึ่ง และพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ อัญญาไม่เคยเห็นใครที่ดูสงบได้ขนาดนี้ เธอรู้สึกทึ่ง และเดินเข้าไปหาพระภิกษุรูปนั้นอย่างช้าๆ พระภิกษุเปิดตาขึ้น และยิ้มให้อัญญาอย่างอ่อนโยน เจริญพรโยม มาทำอะไรที่นี่หรือ ท่านถามด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น อัญญาเล่าว่า เธอรู้สึกไม่เต็มอิ่มเสมอ แม้จะได้ทำอะไรสนุกๆ มากมาย พระภิกษุฟังอย่างตั้งใจ และพยักหน้า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การวิ่งหาจากภายนอกหรอกโยม พระภิกษุกล่าว แต่มันอยู่ที่ใจของเรานี่แหละ ท่านสอนอัญญาให้ลองนั่งนิ่ง ๆ สูดลมหายใจเข้าออกอย่างช้า ๆ และสังเกตความรู้สึกของตัวเอง อัญญาทำตามที่ท่านสอน ในตอนแรกมันยาก แต่เมื่อเธอทำไปเรื่อย ๆ เธอก็เริ่มรู้สึกถึงความสงบที่เกิดขึ้นในใจ เธอพบว่า ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับของเล่นชิ้นใหม่ หรือการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น แต่มันอยู่ที่การยอมรับและเข้าใจตัวเอง ตั้งแต่นั้นมา อัญญาก็ยังคงวิ่งเล่นและสำรวจโลก แต่เธอเรียนรู้ที่จะกลับมาหาความสงบในใจของเธอเสมอ และแบ่งปันความเมตตาให้กับทุกคน